นึงนะครับได้รูปมาแล้วทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ให้นำเมาส์มาคลิกที่รูปภาพ แล้ว กดที่ปุ่มแก้ไขรูปภาพ เราจะเอา background ออกนะครับ ก็เลือกในส่วนของลบ remove นะครับ background ออกนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการ แต่งรูปภาพ นะครับ กรณีที่ไม่มีเวลาไปถ่ายรูปนะครับ ก็จะมี รูปให้นะครับ หรือเทมเพลตให้แบบนี้เลยนะครับ พอแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับหล่อสวยนะครับ ผ่านโปรแกรม Canva นะครับนะออกแบบผ่านโปรแกรม Canva ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ แจกปกสวยๆ ฟรีแก้ไขได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ลิงก์ของ Canva เนี่ยก็จะเอาไว้ใน เพจนี้เลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามานะ ก็ให้คลิกที่ลิงก์เทมเพลตได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอคลิก เข้ามาในส่วนของ Template Design นะครับ ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ให้กดคำว่า ใช้เทมเพลตกับดีไซน์ใหม่นะครับ คลิกได้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของ ตัวเทมเพลตนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วนี้ก็สังเกตข้างบนนะครับ ก็จะเป็นคำว่าชื่อนะครับ ก็จะเป็นชื่อว่า ทำสำเนาหรือสำเนาของ แจกปก 1.5 นิ้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เทมเพลตแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็หารูปของเราเองนะครับ มาใส่นะครับ จากกรณี ที่เรามีรูปนะครับ เราก็หารูปมาใส่นะครับ กรณีที่เรามีรูปอยู่แล้วนะครับ เราก็อัปโหลดเข้ามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ สมมติเดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดรูปนะครับ สมมติรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำการดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลด ขอดาวน์โหลดรูปนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปหน้าผู้ชายคนนี้นะครับมาใส่ได้แล้วนะครับ ให้ทำการอัปโหลดนะครับ กดอัปโหลดเข้ามาเลยนะครับ กดคำว่าอัปโหลดตรงนี้ครับ มาที่อัปโหลดแล้วเลือกที่อัปโหลดไฟล์นะครับ จะอยู่ที่ดาวน์โหลดคือตัวนี้นะครับ กด Open นะครับ รอสักครู่นะครับ กรณีที่เรามีรูปอยู่แล้วนะครับนะแต่เราไม่ต้องการชุด ที่เรามีอยู่ เราต้องการชุดใหม่นะครับ เราก็อัปโหลดเข้ามานะครับ แล้วก็กดสมมติต้องการ เดี๋ยวเปลี่ยนก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นชุดนี้นะครับ ให้คลิกที่รูปภาพ1ครั้งนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ขยายนิดนึงนะครับ ได้รูปมาแล้ว ทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ให้นำเมาส์มาคลิกที่รูปภาพ แล้ว กดที่ปุ่มแก้ไขรูปภาพ เราจะเอา background ออกนะครับ ก็เลือกในส่วนของลบ remove นะครับ background ออกนะครับ รอสักครู่นะครับ background เราก็หายไปแล้วครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้รูปภาพอยู่ด้านหลัง template ของเสื้อตรงนี้ตัวนี้นะครับ ก็ให้คลิกขวาครับ แล้วเลือกคำว่า layer แสดง layer นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็เลื่อนรูปภาพ ที่เป็นรูปคนเนี่ยลงมานะครับ แล้วก็ทำการขยายนะครับ เสร็จแล้วก็ขยายนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ทีนี้มันยังมีขอบสีดำอยู่นะครับ เราก็ทำการลบออกได้นะครับ โดยการคลิกนำเมาส์มาคลิกที่รูปภาพ นะมันยังมีขอบสีดำด้านข้างนะครับ ให้มาที่แก้ไขรูปภาพ แล้วกดในส่วนของ Magic นะครับ Eraser นะครับทำการลบออกนะครับ นี่เราสามารถซูมได้นะครับ นี่ตรงนี้ครับซูม เข้าไปได้แล้วก็ทำค่อยๆลบออกนะครับ ส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ เราก็ลบออกได้เลยนะครับ ลบออกได้ง่ายเลยนะครับนะครับ เมาส์ลากเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าลบนะครับ รอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็กลับ นะครับ คลิกที่ Magic นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ยังคง มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลบใหม่นะครับ เลือกที่รูปภาพเลือกที่ Magic Eraser นะครับเราทำการลบออกนะครับ กดลบนะครับ กดกลับนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆลากดึงนะครับนิดนึง ขยับซ้ายขวานะครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับทำการแก้ไขเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับลบออกเลยนะครับ สีดำนะครับเราไม่ต้องการนะครับ กดลบได้เลย รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ กดปุ่มกลับนะครับ ย้อนกลับ โอเค เราได้แล้วนะครับนะได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเนียนอยู่นะครับนะทีนี้ทำการดาวน์โหลดนะครับ เราจะดาวน์โหลด รูปภาพนี้นะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะครับ แนะนำนะครับทำการจัดกลุ่มรูปภาพ เข้าด้วยกันก่อนนะครับ โดยการ คลุมดำก็ได้ครับเนี่ยคลุมดำแบบนี้นะครับ คลิกขวาหรือลากคลุมดำนะครับ จัดกลุ่มนะครับ ก็จะได้เป็น รูปภาพเดียวกันแล้วนะครับนะ นี้วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ กดที่แชร์นะครับ แล้วเลือกเป็น ในรูปแบบของJPG นะครับนะ ตอนนี้เรามีหลายรูปภาพนะครับ เราก็รูปนี้อยู่ลำดับที่3นะครับ ก็เลือกหน้า3นะครับ เสร็จแล้วแล้วกดดาวน์โหลดครับ โอเค เปิดขึ้นมาดูครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับ รูปภาพ 1.5 นิ้วนะครับนะ ใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะเดี๋ยวแอดมินจะมาแจก สิ่งดีๆนะครับ แบบฟรีๆให้นะครับ จริงๆ ที่เป็นรูปภาพพวกนี้นะครับ ก็มีคนแจกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแอดมินนำมาแจกต่อนะครับ แล้วก็นำมาสร้างเป็นตัว Canva Template Canva ให้อีกทีนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ